อันอัน
โห จะเลี่ยนไหมเนี่ย
เลี่ยนไม่ปลัก รักไม่เปลี่ยนนะจ๊ะ
บ้า บ้า
ทันทัน ถึงถึง
หยุด ขอบคุณที่รักกัน
ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน
ในวันที่ปัญหาท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด
ยิ่งอยู่นานยิ่งรักกัน อยู่กับดีแทค และแฮปปี้นานเท่าไหร่ รับส่วนลดค่าเครื่องมากเท่านั้น ที่ศูนย์บริการ ดีแทค ถึง 25 ธันวาคมนี้
ให้
ดีแทค TriNet 3G ที่เร็วกว่า ให้คุณมากกว่า